โอเคฮะ ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ
เนี่ยแล้วก็ขัดพี่เปิดอ่ะดูดิ ดูคนเราอ่ะอมดูดิเออ โอเคครับกลับมากันเจอกันอีกแล้วนะครับใน part สองนะฮะวันนี้เรามาเล่นกันต่อครับเรามีแผนว่าจะไปไหนดี Nether เอาแล้วครับผมตอนนี้เราเปิด Nether เรียบร้อยเอ้ยยังไม่เปิดนะฮะกำลังจะอัญเชิญมา ใส่เกราะให้เรียบร้อยนะครับ
มีเหล็กปะ
เหล็กอยู่นู่นนู่น เตรียมเข้า Nether นะครับเราจะไปเอา soul sand แล้วก็ Nether wart นะครับแล้วเราก็จะออกมาไม่รู้ว่าจะเจอไหมสาม
เออ
สอง หนึ่งปึ้ง เอาแม่งเข้ากันเลยนี่หว่า ไม่รอเลย
เวลหายว่ะ
เอาเข้าไม่ได้วะเอาพี่ไม่ว้าไปกับเพื่อนเอือ
เรามาทำ ทางรถไฟ ไหนวะบคอเสียงอะไรวะ
เอ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย เอาเอาโอม ไปตีมันทำไม
ไม่รู้
เออ
เอาเคยเล่น Minecraft ไหมนี่
เดี๋ยวมันไล่โอมันไล่โอ
มันไล่โอมมันไล่โอม
อ่าบ๊ายบาย
โอมไปตีมันทำไมวะตั้งมันไล่ตั้ง
เอ้ย
โอมไม่ได้ไปตีมันหรอก
อะไรวะดูดิ ตาย ของตกด้วย
โอเคครับคุณผู้ชมเมื่อกี้เราได้ตัดส่วนนี้ไปนะนี่ อันนี้เราได้ทำประตู Nether เรียบร้อยแบบถูกพิกัดนะจ๊ะไว้
จริงเหรอ
นี่ เราอยู่ข้างบนสูงสุดของ Nether เลยนะครับเนี่ยเห็นว่าอยู่ข้างบนเลยข้างล่างลงไปอีกนะแล้วตรงที่เราปั๊บ
ฮะ เดี๋ยวโอมหายไปไหนเนี่ย
นี่ก็จะเป็นทางกลับบ้านครับก็ นั่นแหละฮะ
<laughs>
นี่ดูเราเจอ
นี่เหรอ
ทักขายของนี่ไงก็จะมีของให้ขายแต่ว่าโคตรกาก
เฮ้ย มีเชือกด้วยอะ
พวกนี้มันนั่งไม่ได้นี่หว่าเออเอาเชือกมัน
เฮ้ย
ฆ่าเลยฆ่าเลย
ข้า
มันไปต่อแล้วฆ่าเลย
วัน
ไปคุณผู้ชมเราไปหาเอ่อหมู่บ้าน เอ็น พี ซี กันนะครับแต่ว่า
ดีกันนะ
คือเราก็หายหายหัวไปหนึ่งคนนะฮะ
เพราะอะไรก็ไม่รู้
เพราะอะไรก็ไม่รู้นะครับ เราจะหาทางไปกันสองคนนะครับผมนะ แต่ว่าผมยังไม่มีม้าเลยว่ะ
ใส่
ไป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 ไหนดีนำเลยนี่ว่าทางไหน
ทางนี้
ไป วู้
วิ่งนะ วิ่งแบบพี่ตูน
วู
เฮ้ย้ ของจริง
จริงแท้แน่นอนจริงแท้แน่นอน
รู้ได้ไงวะ คือรู้ยังไงวะพี่อาม
สัญชาตญาณมันบอกมันบอกไว้อยู่แล้วอ่ะเออ
เฮ้ยมัน
ดูดิ
อะไรดี
ดูดิ
ฮัลโหล
ตั้ง
ฮะ
อันนี้อันนี้ต้องเอากลับอันนี้ต้องเอากลับ
อะไร เออวะใช่
แล้วเอากลับแล้วเอากลับ
จบ
คำนวณคำนวณ โอ้เรียบร้อย
อะไรฮะ
ไปกลับก่อนกลับก่อนเราค่อยมากลับก่อน
เดี๋ยวไอ้นี่เก็บข้าวก่อน เลี้ยงงัวอยู่ เด็กบ้านๆเออ
โอเค ไปไปเจ็ดสามก่อน โอเคมาดูกันว่าจะไปโผล่ตรง เอ็น พี ซี หรือเปล่า ฮึบ อู้
ไหนไปตรงไหน
ไม่ระวังตกเลยทำที่กันไว้หน่อยเออนั่นแหละ
นี่เหรอ วู้
ไป
เฮ้ย
เรามาดูว่าจะไปโผล่ เอ็น พี ซี หรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่ดิต้องใช่ละ
เขากะผิดนะฮะ
ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกเซียนแล้ว <laughs>
ฮัลโหลไม่มา
ปิดป้ายอยู่ใจเย็น อู้ อู
อู้
้
ทำได้จังไดวะ
ของจริง ไปทำฟาร์มข้าวกันดูดิฟาร์มตั้งขยาย
โอ้โห
โอ้ตั้งขยายมาเพิ่มพอดี ไปละเลือกทำที่ครับตรงไหนดีตรงไหนดีเอ่ย
ที่โล่งๆ
ตรงไหนดีตรงไหนดีใกล้ๆบ้านนี่แหละไม่อยากให้มันไกลหรอก ใช่ไหม
แถวนี้นี่
ไหนวะ
แถวนี้แหละ
นี่บอกโอ้ลาวาเลย นี่บอก
คุณเจเขา
อ้อมอ้อมนี่เลยบอก
เออ
อ้อมนี่เลยไหม โอเคครับตอนนี้ก็ มีอะไรหลายๆอย่างนะครับเริ่ม
โอเคครับก็
โศกนาฏกรรม
ก็
วัวหลายตัวนะฮะแล้วก็
<laughs>
ฟาร์มข้าวที่อีเพ่ที่สุดเลย ก็เพิ่งตัดชูการ์เคนนะครับไปเราต้องทำห้อง Enchanting ลองวางดูนะฮะพร้อม อันนี้เวลเท่าไหร่ละ โอ้ดีบอกได้เวลสิบสิบสี่แล้วอ่ะเอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
เอาเรื่องอีกแล้วนี่ โอ้ย
อะไร
Creeper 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 เจ็บคออยู่ โอ้โหก็นะฮะ นะฮะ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 โคตรแหลกเลยนะฮะโอเคไป เรามาอัปเดตก่อนไปนะครับว่าไงตั้งว่ามามีอะไร
ก็ ฟาร์มวัว
แป๊บหนึ่งอะโคตรแหลกเลยฮะ นะฮะนะฮะนะฮะ
<laughs>
<laughs> ทำไมวันนี้แหลกจังวะ
ฟาร์มวัว
มา ว่าไงครับมีอะไรอัปเดตบ้างมาครับ
ฟาร์มวัว
อืมฟาร์มวัว
อืม
อะไรต่อครับ
ฟาร์ม เอ็น พี ซี ฮะ
ฟาร์ม เอ็น พี ซี ยังยังยังไม่เสร็จยังไม่ได้เป็นฟาร์มเรียกฟาร์มไม่ได้
เอ้ย <laughs>
<laughs> นี่ครับเราตรงนี้นะ
ก็มี
นี่สระน้ำนะครับได้แผนมาจาก Roblox นะครับแต่ว่าไม่ขึ้นรูปให้ดูหรอกนะว่าเป็นไงไม่ขึ้นหรอกเนาะ แล้วก็อัปเดตอะไรอีก
เขาไม่จ่าย
<laughs> เขาไม่จะไม่มีอะไรอัปเดตครับมีแค่ตรงนี้แล้วก็นี่แล้วก็ฟาร์ม ฟาร์มข้าวที่ใหญ่ขึ้นอันนี้คือ ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำแบบนี้เหมือนกันนะแต่ว่าของจริงอยู่นู่นนะฮะ
ไม่รู้อะ
ของจริง
ใครทำก็ไม่รู้หรอกอันนี้
เออนี่ของจริงนะครับ แล้วก็ เอ เอฟ เค นะ วิธีลงก็ง่ายๆครับก็แค่แบบเราก็แค่ดิ่งลงตั้งแต่ตรงนี้นะครับ
สำหรับวันนี้ก็ไปนะ
โป๊ะเราก็ดิ่งลงอย่างนี้นะก็จะเจอ ที่ผม เอ เอฟ เค ไว้นะครับ แล้วก็
What?
ฟาร์มสุดท้ายเอ้ยแล้วก็ตรงนี้ครับเทียมช้า
เอ้ยตรงนี้ฮะ
อืมและและก็และก็ให้หมดนะและก็ให้หมด
ด้วย
<laughs>
แล้วก็
แล้วก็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 ตรงนี้นะครับคืออะไรไม่รู้นะ
แล้วก็พื้นนะ ทางเดินเนี่ย ทางเดิน
เอ้ยตรงนี้ฮะ อ้าวเสียงบั๊กครับไม่เป็นไร แล้วตอนนี้ก็ขึ้นครับโอ้โคตรเท่ แล้วก็อะไรนะพื้นพื้นเหรอ แล้วก็พื้นแล้วทางเดินนะโอ้ โคตรงามนะครับโอเคครับมีแค่นี้นะโอเคครับบ๊ายบายครับโอ้ครับสวัสดีครับเจอกันพักหน้าจ้า
โคตรงาม